สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้การอ่านพระคัมภีร์จำใน1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน พระธรรมฮีบรูบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 19 พระเยซูทรงยิ่งใหญ่กว่าโมเสส ผู้ประพันธ์ได้ให้เห็นภาพว่าบ้านนั้นยิ่งใหญ่ แต่ผู้ที่สร้างบ้านนั้นยิ่งใหญ่กว่า พระเยซูสมควรจะได้รับเกียรติสูงสุดมากกว่าโมเสส เพราะว่าพระองค์เป็นผู้สร้างสิ่งทั้งปวงคือพระเจ้า พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าที่เราควรจะไว้วางใจอย่างที่สุด และในพระธรรมบอกว่าให้เราหนุนใจในข้อที่ 13 บอกว่าแต่จงหนุนใจกันและกันทุกเวลาตลอดที่เรียกว่าวันนี้ เพื่อจะไม่มีใครมีใจดื้อรั้นไป เพราะการล่อลวงของบาปให้เรามีส่วนร่วมกับพระคริสต์ถ้าเราเพียงจะยึดมั่นและวางใจในพระองค์ขอให้เราได้ยึดมั่นและวางใจในพระองค์ เพื่อเราจะได้รับส่วนที่เรียกว่าการพักสงบที่แท้จริงในพระเจ้าร่วมกันด้วยความเชื่อที่มีอยู่ในพระคริสต์อย่าให้เราขาดความเชื่อให้มีความรักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือ 1 นาที สวัสดีครับ